สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Dr.pakky นะคะ วันนี้มาไลฟ์เวลาแปลกๆอีกแล้วนะคะ โพสต์ปุ๊บไลฟ์ปั๊บนะคะ เช็คเสียงให้หมอหน่อยนะคะ วันนี้มาเที่ยวสบายๆวันหยุดหมอนะคะ ก็เลยคิดถึงทุกคนนะคะ มาไลฟ์นิดนึงนะคะ มาให้เทคนิคสอนการบ้านลูกยังไงไม่ให้ปรี๊ดแตกนะคะ เดี๋ยวเช็คเสียงให้หมอหน่อยนะคะ ได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ยนะคะ ฮัลโหลทีมงานมาเช็คเสียงหน่อยเร็ว ชัดไหม สวัสดีค่ะนะคะ มีคนเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงนะคะ หมอแป๊กกี้นะคะ แพทย์หญิงธิติมาคุรุพงศ์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นกุมารแพทย์นะคะ เป็นหมอเด็ก มีคุณแม่ลูกสองนะคะ แล้วก็ ลูกๆก็ยังอยู่ในวัยประมาณ 5-6 ปีที่แบบว่าเริ่มจะมีการบ้านกลับบ้านมาบ้างนะคะ แล้วเราก็ผ่านปัญหาเรื่องของการสอนการบ้านลูกนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนถามหมอเลยว่าเนี่ยสอนการบ้านลูกทีไรนะแม่แปลงร่างเป็นยักษ์ทุกทีเลยนะคะนะเดี๋ยววันนี้จะมาบอกว่าทำยังไงนะคะ ว่าเรา จะเป็นนางฟ้าตลอดกาลได้ไหมนะคะ นะคุณเปรมมิสาสวัสดีค่ะนะคะ เข้ามาแล้วเช็คเสียงให้หมอหน่อยนะ วันนี้เข้าใจว่าอยู่ที่คาเฟ่แห่งหนึ่งในพัทยานะคะ เสียงก็จะดังนิดนึงแต่ว่าเรามีไมโครโฟนใหม่เราไม่กลัวนะคะเขาบอกว่ามันตัดเสียงได้จริงหรือเปล่านะคะ เช็คเสียงให้หมอหน่อยนะนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน ตอนนี้อากาศดีมากเลยที่เนี่ยนะคะ หมออยู่ศรีราชานะคะ มีคลินิกอยู่ชื่อ ddkidsclinic นะคะ อยู่ที่ศรีราชานะ ใครมาเที่ยวก็มาได้เลยนะคะชลบุรีนี่น่าเที่ยวมากนะ ทะเลสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวใครเข้ามาเราจะให้ชมบรรยากาศนะปรื๊สเห็นไหมสวยไหมอ่ะโอ้นะคะ อยากให้มาเที่ยวด้วยกันเลยนะคะ เสียงชัดไหมคะทีมงาน รู้สึกเน็ตคนอื่นจะช้า ใครมีปัญหาเรื่องของการสอนการบ้านลูกแล้วเม้งแตกบ้างคะ นะคะ ใครมีปัญหาเรื่องของสอนการบ้านลูกแล้วเม้งแตกมาพิมพ์หนึ่งนะคะ ใครทำงานอยู่ไม่สะดวกดูนะคะ แชร์ทิ้งไว้นะคะ รับรองว่าคุณจะได้ใช้แน่นอน นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นปัญหาระดับชาตินะคะ มีเพื่อนหมอหลายคนเลยที่สอนการบ้านลูกไม่ได้เลย สอนแล้วแบบว่าต้องแบบถือไม้เรียวมือนึงเลยอ่ะนะคะ อันนั้นมันก็เกินไปเนาะ นะคะ คุณเนชนกสวัสดีค่ะนะคะ บอก111นะ <laughs> คุณอนุสรณ์สวัสดีค่ะนะคะ บอกพิมพ์หนึ่งมาแล้วนะคะ คุณนุช คุณณัฐฐานิยานะคะ พิมพ์หนึ่งนะคะ โอ้แสดงว่าทุกคนมีปัญหาเดียวกันเลยใช่ไหม นะคะ เพราะว่าหมอเข้าใจเลยนะ เพราะว่าลูกๆเราอ่ะอยู่ในวัยเดียวกัน ส่วนมากเนี่ยลูกๆในเพจหมอเนี่ยนะคะ คุณแม่เนี่ยก็จะอายุอาวัยอานามประมาณเดียวกันเนาะนะคะ เป็นวัยที่แบบ เปลี่ยนจากอนุบาลที่แบบยังไม่ค่อยมีการบ้านเนี่ยพอมาสู่ยุคที่มีการบ้านพอเรากลับมาเราสอนการบ้านลูกโอ้ยสอนไม่ได้เลยอ่ะคือไม้เรียวในมือเนี่ยมันสั่นลิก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 เลยใช่ไหม ค่ะแล้วมันก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีบางคนก็รู้สึกแบบแย่เลยที่ต้องสอนการบ้านลูกอ่ะถึงขั้นต้องแบบไปจ้างคุณครูพิเศษมาเพื่อแบบสอนการบ้านลูกโดยเฉพาะ นะคะมีหลายบ้านมากเลยนะคะนะอันนี้หมอมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ นะคะ คุณเนชนกบอกว่าใช้มือนี่แหละตีมือบ้างไหลบ้างแต่ไม่แรงใช่ไหม นะคะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะในฐานะที่เป็นแม่ที่ต้องดูการบ้านลูกด้วย <laughs> ถ้าจะต้องแบบดูย้อนกลับไปเลยอะ สมัยเราเด็กๆอ่ะนะคะเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเราสมัยเดียวกันหรือเปล่านะ ไม่เคยมีใครต้องสอนการบ้านเลยนะ นะคะใช่ไหมก็ทำเองตลอดเนาะแต่พอถึงวัยเนี้ยเด็กๆทุกคนเนี่ยคือโลกมันเปลี่ยนนะหมอเคยไปคุยกับครูที่โรงเรียนนะว่าแบบทำไมต้องมีการบ้านด้วยเนี่ยทำที่โรงเรียนไม่พอหรอ นะคะคุณครูเขาบอกว่าจำเป็นที่จะต้องให้เด็กเนี่ยมาฝึกฝนที่บ้าน นะคะมาทบทวนที่บ้านแล้วก็อยากจะให้มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะระหว่างครอบครัวด้วยนะคะแต่ก็ต้องเข้าใจอะว่าชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะคะเราก็ต้องทำงานถูกไหม เช้ามาก็ต้องไปทำงานเย็นมากลับบ้านบางบ้านต้องมาทำกับข้าวอีกนะคะมาทำงานบ้านอีกแล้วยังต้องสอนการบ้านลูกอะมันเม้งแตกได้ง่ายเลยนะคะนะเดี๋ยวนี้หมอมาบอกเคล็ดลับนะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะใครเข้ามาทีหลังนะคะนะไม่สะดวกฟังก่อนแชร์ไว้เลยนะคะรับรองว่าจะได้ใช้นะคะเดี๋ยวเราจะเชิญแขกรับเชิญเข้าไหมเร็ว เดี๋ยววันนี้นะคะหมอมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะมาแชร์แบ่งปันด้วยนะว่าเขามีมุมมองยังไงเกี่ยวกับการบ้านลูกนะแล้วทำยังไงให้เราแบบผ่านกระบวนการการบ้านลูกมาได้ค่ะเชิญคุณสิทธิ์ค่ะมานั่งตรงนี้เร็ว
ก่อน
สวัสดีค่ะนะคะคุณเนชนกบอกว่าใจไม่อยากตีแต่บางทีน้องไม่ยอมเขียนวิชาภาษาไทยน้องชอบเขียนรายวิชาอื่นๆนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวแนะนำตัวนะคะคุณสิทธิ์นะคะคุณสิทธิ์ก็เป็นสามีหมอเองนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณสิทธิ์เนี่ยคือเขาว่าเป็น จะบอกว่าเขาไม่ใช่หมอเด็กนะแต่ว่าเขามีมุมมองความคิดที่แบบ ลึกซึ้งมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องของลูกนะคะ <laughs> เดี๋ยวมามิเดี๋ยวหมอให้เขาแชร์นิดนึงนะคะว่าเราตอนนั้นน่ะเนาะเราลูกเราเพิ่งเข้าอนุบาล1ใหม่ๆแล้วเริ่มมีการบ้านเราก็แบบ เถียงกันเลยแหละหมอว่าทำไมไม่สอนการบ้านลูกเนี่ยลูกทำการบ้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีการบ้านไปส่งที่โรงเรียนนะคะนะอ่ะ <laughs>
แชร์ว่ายังไงนะ
ก็แชร์ที่พี่จอยบอกอะว่าแบบ
โอเค
เออเป็นของลูกอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อ๋อก็คุณหมอทิติมาเนี่ยเขามีความกังวลมากกับการบ้านลูกถึงขั้นร้องห่มร้องไห้อยากจะบอก
ไม่ขนาดนั้น
เอาเรื่องจริงอันนี้ต้องแชร์เรื่องจริง แบบว่าลูกทำการบ้านไม่ได้เนี่ยถึงขั้นหมอร้องไห้อะครับ <laughs> ลูกไม่ทำการบ้านลูกทำการบ้านไม่ทันถึงขั้นหมอร้องไห้ แต่คือเราก็คิดว่า โอเคมันเป็นการบ้านลูกอะครับคือ is homework มันไม่ใช่การบ้านของพ่อของแม่อะไรเงี้ยคือโอเค ด้วยความที่เราเป็นพ่อแม่เราก็อยากให้ลูก ได้สำเร็จอะแค่ทำการบ้านเนี่ยก็อยากให้ลูกทำการบ้านได้อยากให้ลูกทำการบ้านถูกต้องดีที่สุดอะไรเงี้ยในมุมมองของพ่อของแม่นะครับแต่คือ โดยส่วนตัวผมคิดว่าอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราต้องมาทำอย่างนี้เนี่ย คือเราต้องมานั่งเฝ้าลูกทำการบ้านนั่งสอนทุกวันอะไรเงี้ยแล้วกับเด็กเล็กนะฮะเราใช้เวลาไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครับการบ้านเพียงแค่กระดาษ A4 2 หน้า <laughs> แล้วถ้าเรายังต้องทำอย่างนี้ทุกวันเนี่ย คิดว่า เราน่าจะหมดเวลาชีวิตนะฮะแล้วเลี้ยงมันจะกลายเป็นว่าเราจะลำบากมากขึ้นนะฮะ
อืมค่ะอันนี้เดี๋ยวนิดนึงนะคือร้องไห้นี่ไม่ได้แบบไม่ได้ร้องไห้เลยคือแอบมาแบบคือสอนการบ้านเสร็จไปแล้วนะแล้วพอกลางคืนแล้วเราก็รู้สึกแบบทบทวนชีวิตเนาะแล้วเราก็เศร้ากับตัวเองอ่ะคือน้ำตามันไหลเลยนะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไมเราเม้งแตกลูกนะแล้วเราก็โทษตัวเองคือมันเหมือนกับคิดว่าแบบ
โทษสามีด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวก่อนโทษตอนแรกโทษตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเรามันไม่ดีหรือเปล่านะเราไม่ค่อยมีเวลาสอนลูกหรือเปล่าทำไมลูกไม่เข้าใจทำไม่ได้อะไรเงี้ยเราจัดการเวลายังไงงานก็ต้องทำอะไรเงี้ยค่ะมันก็แบบมันเครียดอ่ะแล้วก็ โกรธสามีด้วยนะว่าเฮ้ยทำไมไม่สอนการบ้านลูกนะอะไรเงี้ยเราเปิดปิดคลินิกกลับมาก็ต้องมาสอนการบ้านลูกอีกเหรอเนี่ยเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะมันหลายสิ่งมากเลยแต่พอเราได้ฟังเขาแล้วเราก็ได้คิดเนาะอ๋อว่าแบบจริงๆแล้วการบ้านอ่ะมันเป็นงานของลูกถ้าเราแยกอย่างนี้นะชีวิตเราจะแบบจะง่ายขึ้นเนี่ยค่ะคือหมอปลดล็อกตรงนี้เลยนะใครใครหลายๆคนที่มีความเครียดเรื่องการบ้านลูกถึงขั้นแบบตัวเองต้องเอาไปแบบไปโทษตัวเองตีโพยตีพายร้องไห้นะคือหลังจากวันนั้นไม่เคยมีโมเมนต์นี้อีกเลยนะคะเพราะว่าเข้าใจเลยว่าพอเรามีมุมมองว่าแบบ การบ้านน่ะมันเป็นการบ้านของลูกนะมันเป็นสิ่งที่มันเป็นบทเรียนที่ลูกจะได้แบบทบทวนถ้าเขาทำไม่ได้นั่นแปลว่าเราต้องสื่อสารกับคุณครูแล้วนะคะว่าในห้องสอนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วลูกเราสนใจไหมทำได้ไหม
ลูกเราเข้าใจหรือเปล่าตอนเรี
ลูกเราเข้าใจหรือเปล่าตอนเรียน
ยนที่ในห้องอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วมันไม่ได้มีความอะไรตรงนั้นอะว่ามันแบบต้องทำให้มันสมบูรณ์แบบต้องแบบ ถูกทุกข้ออะไรมันไม่ใช่นะคะใช่ไหม
อันนี้คือถ้าลูกชายสองคนเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ทำหรือเขาทำไม่ได้เนี่ยผมให้ส่งกระดาษเปล่านะฮะ <laughs> ก็ให้เขาส่งแบบนั้นผมก็บอกเลยว่าโอเค ถ้าคุณเขากับพลังทำไม่ได้หรือไม่อยากทำอ่ะงั้นก็เก็บ
อืม
เราให้เวลาเขาทำชั่วโมงหนึ่งแล้วถ้าเขาไม่อยากทำหรือว่าเขาไม่เข้าใจอะไรเงี้ยโอเคเราแนะนำได้ครับเราสอนได้เราบอกได้ ในสิ่งที่เราอยากสอนอยากบอกแต่เราไม่ใช่ว่าเราบอกทั้งหมดถ้าเราบอกทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่ใช่ความเข้าใจของลูกแล้วฮะ
อืม
แสดงว่า
อืม
อันนี้มันเป็นพ่อแม่ทำการบ้านส่งอาจารย์นะฮะส่งคุณครู ไม่ใช่ลูกทำ คือโอเคเขาทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นเขาบางข้อเนี่ยเขาทำผิดผมยังไม่แก้เลยผมก็ปล่อยให้เขาทำผิดแบบนั้นไปเลย
อืมใช่ใช่
ไม่เป็นไร
เออ
แต่ถ้าเกิดเขาแบบเอ๊ะเอะใจขึ้นมาเองว่าอันนี้ผิดหรือถูกเขามาถามเราอะไรเนี้ย เขารู้สึกสนใจว่าเขาอยากรู้ว่าอันนี้มันผิดหรือถูกว่าอันนี้มันทำยังไงต่ออันนี้ผมรู้สึกอยากสอนต่ออยากบอกหรืออยากแนะนำแต่
อืม อืม
เราไม่จำเป็นต้องบอกทั้งหมดเราไม่จำเป็นต้องให้เขาทำถูกทั้งหมดนะฮะคนเรามันต้องรู้จักผิดพลาดบ้าง ครับ
<laughs> ใช่ใช่เลยอันเนี้ยข้อแรกเลยนะหมอสรุปให้คือข้อแรกคือเราต้องมี mindset ก่อนว่างานการบ้านนี้ไม่ใช่แบบทุกอย่างของลูกนะคือโอเคมันเป็นงานของลูกแต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะแบบสรุปยอดเลยว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะอย่าไปตีตรงนั้นมันเป็นขบวนการการเรียนรู้ของลูกนะคะแล้วให้สิ่งนั้นมันเป็นงานของลูกจริงๆนะคะ นะคะข้อแรกเลยนะข้อแรกแล้วเราจะแบบจะเบาใจอ่ะเราจะไม่ได้แบบเครียดว่าแบบเฮ้ยกลับมาทำงานเราต้องเสร็จโอ้ต้องมาสอบการบ้านลูกต้องเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอรัญญาบอกว่าให้ข้อคิดดีมากเลยค่ะคุณหมอ <laughs> ใครมีประสบการณ์ตรงเรื่องสอนการบ้านลูกแชร์ได้เลยนะคะวันนี้ตัวจริงผู้ควบคุมลูกมาเอง <laughs> วันนี้พี่สิทธิ์มาช่วยคุยด้วยมีคุณพ่อคุณแม่มาคุยเยอะเลยนะคะใช่คือเราต้องแยกออกเลยอะค่ะว่าแล้วอีกอย่างนึงค่ะคือเด็กทุกคนเนี่ยเรียนรู้ไม่เหมือนกันนะคะการที่เขาแบบทำการบ้านช้าหรือว่าแบบทำการบ้านไม่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดของชีวิตเขานะ นะคะคือใช่ใช่อ่ะ
แล้วก็มันเป็น แล้วก็มันเป็น วันๆไปด้วยนะครับแล้วแต่อารมณ์ลูกคือ
อืม อืม
วันนี้เขาอาจจะไม่อยากทำหรือว่าเขาทำช้า แต่คือเราก็ให้กำลังใจเขาอะแล้วเราก็ชื่นชมในสิ่งที่เขาได้ทำโอเค
อืม ใช่
หน้าหนึ่งเขาอาจจะได้ทำแค่2ข้อวันนี้แต่อีกวันหนึ่งเนี่ย เขาอาจจะอยากทำมากเลยพอมาถึงบ้านเนี่ยเขาจะรีบทำก่อนเลยโอ้โหเราก็จะดีใจด้วยเลยเราก็แบบว่ามาสนใจเขาเลยนั่งดูเขานั่งให้กำลังใจเขาเลยเขาก็จะรีบทำให้เสร็จเลยโอเคมันเป็นวันๆไปครับมันก็เหมือนเราฮะ
อืม
เราอารมณ์ของแต่ละวันเรายังรักษาอารมณ์ตัวเองได้ไม่ smooth เลยอันนี้ลูกชายแค่ 5-6 ขวบอารมณ์แต่ละวันเขาก็อาจจะไม่เท่ากันเราก็มีหน้าที่ช่วยพยุงอารมณ์เขาให้เขามาโฟกัสกับที่การบ้าน ครับ
อืมใช่ใช่เลยค่ะนะข้อแรกที่เราสรุปไปแล้วนะว่าคือต้องให้เป็นงานของลูกนะส่วนข้อ2เนี่ยคืออย่างที่พี่สิทธิ์บอกนะว่าเราต้องเป็นแรงหนุนเนาะเป็นกำลังใจเลยนะคะคือถ้าทำเสร็จอะให้มันมีความรู้สึกทีมเวิร์กอะโอ้ยเสร็จแล้วตบมือกัน high five อะไรอย่างเงี้ย ten five อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ้ยทำได้แล้วจบแล้วเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้เรารู้สึกว่ามันแบบ เรา support เขาอย่างนี้นะคะ น้องให้กำลังใจเขานะคะนะคุณน้องเซน star ให้หมอ10ดวงเย้ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะก็คือเป็นทีมเขาเป็น support เขานะคะนั่งอยู่กับเขานี่แหละนะคะเพียงแต่เรา support ด้วยบรรยากาศด้วยนะคะอย่ามีบรรยากาศใดๆมารบกวนเขาอย่าเปิดทีวีเราอย่าเล่นมือถือต่อหน้าเขานะคะคุณโทมัสสวัสดีค่ะเซน star ให้หมอ20ดวงเย้ โอ้โหนะคะใช่นะที่สำคัญก็คือไม่ดุไม่โกรธนะคะ
ไม่ดุด้วยไม่โกรธ
นะคะคุณสุวรรณีตบมือเซน star 100ดวงเย้ โอ้ยวันนี้นะปาร์ตี้ดาวเปิดแล้วนะคะ <laughs> คุณกิ่งบอกว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณหมอที่มาให้ความรู้เรื่องการสอนการบ้านลูกนี่เป็นปัญหาหนักเลยค่ะใช่มันเป็นปัญหาหนักจริงๆนะต้องบอกเลยบางบ้านนี่คือแบบทำ EF ทำแบบความสัมพันธ์มาดีทุกอย่างพอลูกเข้าโรงเรียนเริ่มมีการบ้านปุ๊บนี่แหละเป็นจุดแตกหักนะ
หมอร้องไห้
อ๋อใช่ <laughs> เป็นจุดแตกหักจริงๆ
หมอร้องไห้
<laughs> อันเนี้ยคือมาแบบมาแชร์แบบซื่อๆเลยว่าเราผ่านประสบการณ์นี้มาได้เนี่ยคือแบบเอ้ยมันเป็นเรื่องที่หมอดีใจมากเลยอะพอเรามี mindset แบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ปฏิบัติกับลูกว่าเราเป็นทีมเดียวกันนะคะนะความผ่อนคลายมันมีมากขึ้นนะแล้วเราก็มีความสุขในทุกๆวันได้อะ นะคะนะเวลาเราคุยกับลูกเราก็จะเหมือนแบบตัวนี้เราไม่รู้บางทีลูกมาถามเราใช่ไหมเราก็เอาไป search ด้วยกันไปหาดูซิว่าอะไรเราช่วยลูกได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะนะเนี่ยข้อที่3ที่เมื่อกี้พี่สิทธิ์บอกคือเราอย่าไปทำโทษลูกแรงๆหรืออย่าเผลอพูดอะไรที่มันแบบทำร้ายจิตใจกันตอนนั้นเนาะ
อย่าใส่อารมณ์
อย่าใส่อารมณ์ใช่อย่าใส่อารมณ์ที่มันไม่ดีคือเข้าใจเลยอะค่ะว่าเวลาเราทำงานมาทั้งวันนะมันเหนื่อยมันมีความเหนื่อยที่มันสะสมแล้วกับลูกตัวเองนะมันมีความคาดหวังเกิดขึ้น
อันนี้ประเด็นสำคัญทำไมเราต้องใส่อารมณ์เพราะว่าเรามีความคาดหวังเราอยาก
ใช่มันมีความคาดหวังใช่อ่ะ พี่พูดเลยถือได้ไหม
<laughs> คือ พอเรามีอารมณ์ที่เรามีอารมณ์เนี่ยเพราะว่าเราคาดหวัง
ใช่
เรามีความต้องการมีความคาดหวังว่า
อ่า อืม
ลูกจะทำได้ อยากให้ลูกทำได้
อืม
อยากให้ลูกขยันอยากให้ลูกสนใจเหมือนที่เราสนใจ
อืม ใช่
เพราะความคาดหวังนี่แหละเลย มันก็ก่อให้เกิดอารมณ์
อืม
ขุ่นข้องหมองใจโกรธ
อืม
หรือว่าไม่พอใจหรือว่า อยากจะทำอะไรสักอย่าง <laughs> ให้ลูกทำการบ้านให้เสร็จให้ดีอะไรเงี้ยครับก็กลายเป็นว่า ไอ้สิ่งแวดล้อมหรือว่า
อืม
ความรู้สึกที่มันส่งออกมาเนี่ยมันไม่เป็นบรรยากาศที่ดีในการนั่งทำการบ้านด้วยกัน ครับ
อืมใช่เลยอันเนี้ยเป็นบ่อกเกิดเลยนะคือเรามีความรักนี่คือลูกของเราเราต้องมีความคาดหวังเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะถ้าใครเป็นครูในที่นี้นะหรือว่าเคยสอนเด็กคนอื่นน่ะก็จะรู้สึกว่าเอ้เราอ่ะเวลาเราสอนลูกชาวบ้านน่ะเราไม่ปี๊ดนะเออถูกไหมเราไม่มีอารมณ์เราไม่ปรี๊ดเราไม่มีอะไรเพราะว่ามันไม่มีความคาดหวังว่าไม่ใช่ลูกเราจริงเพราะเราสอนลูกคนอื่นไม่ใช่
สอนลูกคนอื่น <laughs> ไม่ใช่ลูกชาวบ้านลูกคนอื่นลูกคนอื่น
ลูกคนอื่นอ่ะอย่างเงี้ยนะอ่ะอันนี้เล่าให้ฟังว่าเขามีการวิจัยอันนึงเลยนะคะพี่จอยที่สิงคโปร์ในช่วงที่เขามีการเรียนออนไลน์เขาบอกว่าเขาอ่ะมีอพาร์ตเมนต์2อันเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็คุณครูอ่ะนะคุณพ่อคุณแม่เขาก็เปลี่ยนกันสอนนะเป็นทีม A ทีม B คือไม่ได้สอนกลุ่มที่เป็นลูกตัวเองสอนลูกเพื่อน นะคะกลับว่าได้ผลดีมากกว่าการสอนลูกตัวเอง <laughs> เพราะว่าสอนลูกตัวเองอะมันเต็มไปด้วยอารมณ์ความคาดหวังเนาะทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไมถ้าทำไม่ได้เนี่ยง่ายแค่นี้เองอะอะไรอย่างเงี้ยดูสิเนี่ยฉันทำงานมาทั้งวันเหนื่อยส่งเสียแกเรียนนะแกทำไม่ได้เหรอแค่เนี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยมีความคาดหวังเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยลองย้อนกลับไปดูนะตัวเราแบบให้คิดว่าเขาเพิ่งจะแบบ 4-5 ขวบนะ นะคะนะเขาก็อาจจะมีอารมณ์แบบอยากจะไปดูการ์ตูนบ้างอยากจะไปแบบกินขนมบ้างนู่นนี่บ้างอะไรเงี้ยแต่เขายังสามารถแบบเอาสมาธิตัวเขาเองมาจดจ่อกับการทำการบ้านได้15นาที20นาทีนี่ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะคะ นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ให้กำลังใจเขานะคิดว่าไลฟ์วันนี้น่าจะแบบให้ประโยชน์กับคนหลายๆคนนะ นะคะแล้วพอเราทำสิ่งนี้ต่อเนื่องนะคะตอนนี้ที่บ้านเราเนี่ยกลายเป็นว่าเด็กๆทำการบ้านเองเนาะนะพี่สิทธิ์เนาะเราก็ช่วยไกด์นิดหน่อย
ยกตัวอย่างดีว่า daddy ไม่ให้ทำแล้วลูกอยากทำ
นะคะ ใช่มีวันหนึ่งเราไปเที่ยวกันแบบต้องบอกเลยว่ามันแบบเราก็แบบอยากกินข้าวนอกบ้านแล้วเราก็ไปเซ็นทรัลกันเนาะวันนั้นเนาะเราก็ไปแล้วกลับมาดึกมากเลยอะแล้วการบ้านมันก็จะแบบยากนิดนึงอะคือทำการบ้านยังไม่เสร็จนะคือเราทำไม่เสร็จแต่ตอนนั้นมันจะ4 ทุ่มเลยอะค่ะแล้วสามีหมอเนี่ยเขาก็บอกลูกว่าไม่ไหวแล้วเราต้องนอนดีกว่าการบ้านยังไม่เสร็จนะการบ้านยังไม่เสร็จเราก็นอนดีกว่าลูกก็อไปอาบน้ำนอนเรียบร้อยพอนอนไปสักพักเวลาพานอนนี่คือที่บ้านคือหมอเป็นคนพานอนใช่ไหมเราก็นอนแป๊บนึงคุยกันแล้วพลังก็บอกว่ามามี พลังอยากทำการบ้านอ่ะอยากทำให้มันเสร็จอ่ะได้ไหมเอานั่นคือเวลา4 ทุ่มนะเราก็แบบโอเคไม่เป็นไรลูกอ่ะลุกขึ้นมาทำเขาทำแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีเลยอ่ะคือเขียนโจทย์ หนึ่งแผ่นแล้วก็แต่งประโยค3ประโยคด้วยตัวเองคือเราไม่ได้พูดอะไรไม่ได้สอนอะไรเลยเขาทำเองหมดเลยอะค่ะคือแบบเร็วมากเราแบบรู้สึกแบบประทับใจเลยอะ อันนี้มันเป็นความพยายามที่เขาอยากทำได้ด้วยตัวเองมันเป็นสิ่งนี้เลยนะคะนะแล้วทุกๆวันเวลาเราแบบสมมติมาหมอกลับจากคลินิกมาอย่างเงี้ยลูกก็จะวิ่งมาละ มามีทำการบ้านเสร็จหมดแล้วนะ2 คนเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแล้วแบบดีใจอ่ะว่ามันเป็นสิ่งนี้อะค่ะถ้าเราไม่ได้ข้ามสิ่งนี้ยังทะเลาะกับสามีตั้งแต่ตอนแรก <laughs> คงยังไม่ได้เห็นวันนี้อ่ะเนาะ นะคะ อ่ะพี่จิตรมีอะไรพูดไหม
มีอะไรพูดไหมก็มีทริคนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับ อันนี้มันน่าจะเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันๆด้วยแล้วก็เรื่องการบ้านด้วยฮะบางอย่าง คือเราติดความอยากสอนอยากบอกนะฮะ
อืม
แต่เรา ขอให้เรานิ่งไว้นิดนึงแล้วก็ปล่อยให้ลูกๆได้ทำในสิ่งที่เขาทำได้
ใช่
บางทีอย่างการบ้านก็เหมือนกันบางอย่างมันง่ายมากเลยแล้วเราพยายามจะรีบบอกรีบสอนอะไรเงี้ย
อืม
นี่อย่าเพิ่งครับอุบไว้ก่อน แล้วก็รอดูซิว่าเขาจะทำยังไง แล้วพอเขาทำได้เขาทำสำเร็จแค่บวกเลขง่ายๆน่ะแล้วเขาทำได้ทำสำเร็จขึ้นมาเนี่ยให้เราเฮเลยให้เราโอ้โหทำได้ด้วยโอ้มันบวกได้ผลอย่างนี้เหรอโอ้ daddy เพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้คือมันเป็นการชื่นชมมันเป็นความ สนุกหรือว่า ดีใจไปกับความสำเร็จของลูกอะฮะ คือเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอันนี้ผมได้ทริคมาจากการ์ตูน Peppa Pig เลยนะ <laughs> คือ Daddy Pig กับ
มาไม่พีค
Mommy Pig เนี่ย ไม่ว่าลูกจะทำอะไรนะครับเขาก็จะปล่อยให้ลูกทำเสร็จแล้วเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆพอลูกทำเสร็จปุ๊บเขาโอ้ว้าวขึ้นมาทันทีเลยแล้วเขาก็จะรอดูก่อนว่าให้ลูกทำแล้วลูกทำสำเร็จแล้วลูกทำได้อะไรเงี้ยเขาก็จะ support ในความสำเร็จนั้นพอ ลูกก็เหมือนเราอะฮะเวลาเราทำอะไรเนี่ยเวลาเราทำอะไรได้ด้วยตัวเองอะเราจะรู้สึกภูมิใจใช่ไหมฮะ
ใช่
เรารู้สึกว่าภูมิใจว่าอันนี้มันเป็นความสำเร็จของเราเราได้ทำมันขึ้นมาเอง แต่ถ้าอะไรที่แบบว่ามีคน มาบอกให้ทำ มาชี้ให้ทำเลยอะว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะเพื่อจะได้ผลอย่างเงี้ย มันก็ได้นะแต่ความภูมิใจมันต่างกันมากมากเลยครับมาก ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้สุดยอดเลยนะ แล้วเวลาเด็กเขาได้สิ่งนี้นะคะ เขาก็จะมีความภาคภูมิใจในตัวเอง เขาเรียกว่า self esteem มันจะสร้างเป็นรากฐานสำคัญที่สุดที่สุดในชีวิตเลยนะ คือเราเลี้ยงลูกเนี่ยมันมีคิดนะพี่จอยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอะที่เราอยากจะให้ลูกมีคือลูกต้องมีความภาคภูมิใจในตัวเอง คือ3 ขวบแรก5 ขวบแรกเนี่ยสิ่งที่ลูกต้องสร้างคือ สร้าง self-esteem คือมีความภูมิใจในตัวเองอ่ะมันไม่ได้เกิดมาจากที่พ่อมาบอกเขาแม่มาบอกเขาว่าโอ๊ยลูกเก่งจังเลยลูกแต่มันเป็นความที่เขาได้ค้นพบตัวเองอะค่ะว่าเขาทำได้ด้วยตัวเองสิ่งเนี้ยสำคัญที่สุดเลยนะคะนะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาแบ่งปันนะแล้วก็มาติดตามกันนะคะขอบคุณทุกคนที่เซ็น star ให้หมอด้วยนะคะอย่าลืมแชร์ให้นะบ๊ายบายวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ